นะมาสูสีกันคะแนนเนี่ยดังนั้นอะไรที่ไม่เข้าพวกฉิวเฉียดฉิวเฉียดแปลว่าอะไรคะผ่านไปได้ในระยะกระชั้นชิดเนาะฉิวเฉียด คำใดไม่เข้าพวกกับคำอื่นปทานุกรมพจนานุกรมสารานุกรมหรือบรรณานุกรม บรรณานุกรมนะคะเพราะว่าปทานุกรมก็ให้ความหมายของคำพจนานุกรมเนี่ยก็ให้ความหมายสารานุกรมก็ให้ความหมายแต่บรรณานุกรมเป็นการรวบรวมเอกสารที่เราเอามาใช้อ้างอิงในการทำรายงานทางวิชาการต่อไปข้อ22คำใดไม่เข้าพวกกับคำอื่นน้ำหวานน้ำเชื่อมน้ำอัดลมน้ำใบบัวบก
น้ำใบบัวบก น้ำใบบัวบก
เรา
ใบบัวบก
เรามีเหตุผลต่างคนต่างก็มีเหตุผลคนที่บอกว่าน้ำเชื่อมก็มีเหตุผลค่ะแต่
น้ำใบ
ถ้าเราดูภาพรวมนะน้ำหวานน้ำเชื่อมน้ำอัดลมเนี่ยมาจากพืชชัดไหม
มันหวานหมดเลยมันหวานหมด
ไม่ชัดแต่น้ำใบบัวบกเนี่ยเป็นน้ำเดียวที่มาจากพืชนะ ค่ะ แล้วกรรมวิธีการผลิตนะน้ำใบบัวบกค่ะ จ้ะเราคงอย่ามองว่าแบบอะไรนะแต่ว่า มันเมื่อแก้วเอาน้ำเหล่านี้จากแก้วนะคะเอามาวางเรียงกันเนี่ยน้ำที่แปลกไปกว่าเพื่อนก็คือน้ำใบบัวบกนะค่ะอย่างน้อยที่สุดมันก็แปลกไปจากตัวอื่นเขาตรงที่มันมาจากพืชชัดๆนะสดๆต่อไปคำใดที่ไม่เข้าพวกกับคำอื่นปูม้าปลาทูหอยโข่งกุ้งมังกร เราจะเอาเหตุผลไหนเข้ามาจับ
หอยโขง
หอยโข่งทำไมถึงเลือกหอยโข่งคะ
ก็เป็นน้ำจืด
น้ำจืดค่ะน้ำจืดค่ะส่วน สามชนิดนี้ก็เป็นสัตว์น้ำเค็มนะสัตว์ทะเลต่อไปค่ะข้อนี้ก็สับสนนะจากคำถามข้อ 24 ถึงข้อ 27 ให้หาคำที่แสดงลักษณะตรงกันจะเป็นพวกเดียวกันกับคำที่กำหนดให้นะจรวดเครื่องบินดาวเทียมมันอยู่บนท้องฟ้าหมดเลยนะนกเนี่ยตัดออกไปได้เลยเพราะว่านกมันเป็นสัตว์พลุเนี่ยเห็นไหมคะตัดออกดีไหมเพราะว่ายิงขึ้นไปปั๊บเดี๋ยวมันก็ หมดนะคะบอลลูนกับดวงจันทร์
บอลลูน
บอลลูนด้วยเหตุผลใดคะบอลลูน
มนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์สร้างใช่ไหมคะจรวดมนุษย์สร้างเครื่องบินมนุษย์สร้างดาวเทียมมนุษย์สร้างบอลลูนมนุษย์สร้างแต่ลักษณะของการโคจรล่ะคะ ลักษณะการโคจร
การ
ดาวเทียมนะมันโคจรรอบโลก
ดาวเทียมแต่เครื่องบินก็ไม่ได้วนรอบโลกเลยครับ มันแค่ไปที่หรือว่าก็ไปที่
มันสามารถไหมมันสามารถวนรอบโลกได้ไหม สามารถได้ไหมคะ จรวดมันสามารถรอบโลกได้ไหม ค่ะ ค่ะ ดิฉันจะเลือกดวงจันทร์นะถ้าเป็นดิฉันนะ เพราะว่ามันโคจรรอบโลกเช่นเดียวกับดาวเทียม ค่ะ
แต่ว่าดวงจันทร์
ดวงจันทร์เป็นธรรมชาติใช่ไหม
มันก็อยู่กับที่ของมันนะ
ค่ะดวงจันทร์มัน อะไรนะ มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติแต่สิ่งอื่นมนุษย์สร้างนะใช่ไหมคะนั่นก็เหตุผลหนึ่งเราก็ต้องหาลักษณะที่ว่ามันจะ มีเหตุผลมากกว่ากันนะคะ ในลักษณะนี้นะหาเหตุผลมากกว่ากันจรวดยิงขึ้นไปเครื่องบินยิงขึ้นไป ดาวเทียมยิงขึ้นไป
แต่ทุกอย่างที่มีมันขึ้นไปแล้วก็มันลงหมดมาครับแต่ว่าดวงจันทร์นี่มันก็อยู่กับที่อยู่ของมันดาวเทียมมันก็ขึ้น
ดาวเทียมลงไหมดาวเทียมลงไหม
มัน
ดาวเทียมอยู่ในอวกาศลงไหม
ก็ ถ้ามันหมดอายุของมันมันก็ต้องปล่อยไปเหมือนเครื่องบินขึ้นไปมันก็ต้องลงมาจรวดขึ้นไปมันก็ต้องลงมา แล้วก็
ค่ะ
ต่อกับมนุษย์ก็สร้างขึ้นมาด้วยแล้วก็ดวงจันทร์มันก็อยู่
สองก่อนเหตุผลที่หนึ่งคือมนุษย์สร้างขึ้นเหตุผลที่สอง
ก็เนี้ยมันต้องขึ้นต้องลงฮะ
มันต้องลงมาใช้สิ่ง ดาวเทียมมันลงมาเหรอดาวเทียมมันหลุดไปในวงโคจรของอวกาศเลยเมื่อมันหมดอายุมันก็ลอยอยู่นั่นแหละ
และอีกสองอย่างนะครับ และจรวดเครื่องบินนะครับ
จรวดกับเครื่องบินนะ ดิฉันมองอีกลักษณะหนึ่งว่าจรวดกับเครื่องบินเนี่ยมันเป็นคู่ชักหลักนะคะแล้วมาคู่ที่สอง ดาวเทียม คู่กับดวงจันทร์อันนี้ขอไม่ฟันธงนะค่ะขอไม่ฟันธงเพราะว่ามันเป็นข้อสอบมันกำกวมมันท้าทายเราเยอะมากนะ เห็นนะโอเคผ่านไปนะเผื่อนึกอะไรออกมาทีหลังนะเดี๋ยวก็นึกขึ้นมานะ ค่ะ บอลลูนนะประโยชน์ของมันคืออะไรคะบอลลูน
ก็ลอย ลอย
อ๋อไอ้ที่ต่างจังหวัดนั่นเหรอ บอลลูน ส่งขึ้นไป เมื่อก๊าซหมด
แล้ว
เมื่อ
ประโยชน์
ยิงขึ้น
มัน
อ๋อพลุก็ยิงขึ้นแต่พลุมัน
ทุกสิ่ง ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ไงครับ
ค่ะเพื่อประโยชน์หมดใช่ไหมคะ
ประโยชน์ พอใช่ดวงจันทร์แล้วจรวดก็ขึ้นไปก็เพื่อประโยชน์ดาวเทียมก็ส่งเพื่อบอลลูนก็ขึ้นไปเพื่อประโยชน์
ค่ะประโยชน์นะ เหตุผลคุณ รู้สึกเหตุผลเขาจะมีน้ำหนักขึ้นละนะเขาบอกว่าหนึ่งมนุษย์สร้างสองมองที่ประโยชน์ใช้สอยนะคะมองที่ประโยชน์ ค่ะแต่ดวงจันทร์นั้นมันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะโอเคนะเหตุผลเขาเริ่มเอ็นเอียงมาทางนี้นะ โอเคไหมผ่านก่อนดีไหม จ้ะต่อไป ค่ะตะกร้ากระบุงเก้าอี้หวาย เข่งนะคะ ตะกร้า กระบุง เก้าอี้หวายเราลองดูถึง ประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ดูถึงผลิตภัณฑ์ ทำมาจากอะไร วัตถุดิบที่ผลิตออกมาเนี่ยตะกร้ามันน่าจะหวายใช่ไหมคะกระบุงน่าจะหวายเก้าอี้หวายมันก็บ่งบอกชัดมันน่าจะเป็นอะไรคะ ค่ะ เข่ง หวายก็มีไม่ใช่หวายก็มีสองอย่างนี้มันเป็นภาชนะที่ใส่ของเก้าอี้หวายมันเป็นเครื่องเรือนใช้นั่ง ดังนั้นน่าจะเป็นเก้าอี้โยกนะ
ก็โยก ก็โยก
ในความหมายของสามอย่างเนี่ยเขาแยกออกเป็นสองคู่ นะคะดังนั้นนี่คู่หนึ่งอันนี้ก็น่าจะอีกคู่หนึ่ง ต่อไปข้อ26นะคะสบายผ้าแถบตะแบงมานนะคะสบาย รู้จักนะผ้าแถบรู้จักนะคะ ตะแบงมานที่ ใช่กัน ย่อโมนะคะ ค่ะน่าจะเป็นข้อไหนคะ ทุกอย่างมันเป็นผ้า ชิ้นนะสบายเป็นชิ้นผ้าแถบก็เป็นชิ้นตะแบงมานก็เป็นชิ้น
ผ้าม่วงนะ
มีคนตอบว่าโจงกระเบนมีคนตอบว่าผ้าม่วงเพราะเหตุใด ค่ะ
มัน
ผ้าม่วงคือผ้าที่เอามาโจงกระเบนอ่ะเป็นผ้าพื้นนะคะเป็นผ้าสีพื้นสีน้ำเงินสีม่วงเนี่ยที่เขาเอามานุ่งโจงกระเบนเนี่ยเขาเรียกว่าผ้าม่วง
อ๋อ
ค่ะ คอกระเช้าด้วยเหตุผล ดิฉันเห็นด้วยกับคอกระเช้านะ ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งผ้าม่วงมันเป็นท่อนล่างทั้งหมดนี่เป็นท่อนบนนะสบายผ้าแถบตะแบงมานมันอยู่ท่อนบนของร่างกาย
เอาไป หลายๆก็ไป
แต่ผ้าม่วงโจงกระเบนมันอยู่ท่อนล่างของร่างกายราวผ้าแตกมันอยู่ท่อนบนของร่างกายแต่เสื้อคอกระเช้ามันเป็นของผู้หญิงเพราะว่าสบายผู้หญิงผ้าแถบผู้หญิงตะแบงมานผู้หญิงและเสื้อคอกระเช้าเป็นของผู้หญิง
หลายๆ
พอไหมเหตุผล ค่ะถ้าเราสบายใจว่าเป็นเสื้อผู้ชายแต่ส่วนนี้มันจะอยู่ข้างล่างแล้วเราเลือกไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนกันสองข้อนะคะต่อไปฮอกกี้ฟุตบอลตะกร้อ
รักบี้
ค่ะฮอกกี้ ใช้ไม้ตีลูกมัน
รักบี้
กลมๆฟุตบอลลูกกลมๆตะกร้อลูกกลมๆ
รักบี้
เล่นหลายคนเหรอฮะตะกร้อเล่นสองคนได้ไหมอ่ะ ได้ เล่นคนเดียว น่าจะเป็นทีมหนึ่งลักษณะมันเป็นกีฬาสองมันเป็นทีมสามมันใช้อุปกรณ์คือลูก
รักบี้
ระหว่าง
รักบี้
รักบี้กับเทนนิสเนี่ยคุณว่าน่าจะข้อไหนคะน่าจะเทนนิสค่ะเพราะว่ารักบี้ลูกมันไม่กลม
ฮอกกี้
ค่ะ
ฮอกกี้ ฮอกกี้ มันมี
มา
มันมีหลายอย่างนะครับถ้าเกิดฮอกกี้
หลบ
แล้วแข็งลูกมันจะเป็นแบนนะครับ
โลค่ะ คุณผู้ชายจะรู้จักดี เรื่องกีฬา
ครับเรียนนี้
ค่ะ น่าจะข้อไหนคะ ฮอกกี้ไม่แข่ง
ฮอกกี้ทั้งแข็งมันก็มี ได้กับกี มัน ฮอกกี้นะแข็งก็มีแล้วฮอกกี้ธรรมดาก็มี มันลำบาก
โอเคนะเทนนิสนะ
ครับครับ
ค่ะต่อไปค่ะคำถามข้อ 28 และข้อ 29 ให้หาตัวร่วมที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคำที่กำหนดให้ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ บัญชี เป็นเรื่องของตัวเลขสถิติเป็นเรื่องของ
จำนวน
จำนวนปฏิทินเป็นเรื่องของ
วันที่ เวลา
เวลาไหม
จำนวน จำนวน
ปริมาณเหรอคะปริมาณคือ การกำหนดความมากน้อยของจำนวน ปริมาณเนี่ยความมากน้อยของจำนวนถ้าปริมาตรเนี่ยไม่ใช่อยู่แล้ว บัญชี ถ้าเราจะจับคู่มันว่าบัญชี
บัญชีจำนวน
คู่กับจำนวน
สถิติจำนวน
นะคะสถิติคู่กับ
จำนวน
ปริมาณใช่ไหมคะ ความมากน้อยในสถิติมันคือปริมาณคือความมากน้อยสถิติเท่านั้นสถิติเท่านี้
มัน
นะคะดังนั้นปฏิทิน
ก็จำนวนอะไรนะ
มันน่าจะ เวลานะ บางทีมันต้องคิดหลายชั้น ต่อไป มุ้ง บ้านศาลพระภูมิ มันเป็นอะไรเอ่ย มันน่าจะเป็นข้อไหน โครงสร้างคุณประโยชน์วัฒนธรรม โครงสร้างเพราะอะไรคะ มุ้งลักษณะนามของมันเป็นหลังบ้านลักษณะนามเป็นหลังศาลพระภูมิเป็น หลังดังนั้นน่าจะสัมพันธ์กัน ใน
ลักษณะ
ลักษณะนามนะคะถ้าโครงสร้างมองยากเนาะ ข้อ30นะคะพระแก้วมรกตเทวรูปพระพรหมพระบรมสารีริกธาตุมีความสัมพันธ์กันในข้อไหน
ศาสนวัตถุ ศาสน
ในข้อไหนคะ ศาสนสถานเหรอไม่ใช่สถานพระแก้วไม่ใช่สถานเป็น วัตถุเทวรูปพระพรหมก็เป็นลักษณะวัตถุพระบรมสารีริกธาตุกระดูกของพระพุทธเจ้าก็เป็นลักษณะเป็นวัตถุนะคะปูชนียวัตถุคราวนี้พอเป็นปูชนียวัตถุเนี่ยปูชนียของใครวัตถุที่ควรบูชานะคะอย่าง เทวรูปพระพรหมเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนพุทธบูชาแต่เป็นคนพราหมณ์บูชาดังนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะน่าจะเป็นศาสนวัตถุนะคะ ต่อไปค่ะศาลเป็นที่สิงสถิตของความยุติธรรมข้อไหนนะถ้าศาลคู่กับความยุติธรรมอะไรจะคู่กับอะไร คะ ศาล เป็น อะไรเป็นอาคารนะความยุติธรรมเป็นนาม